ล่าสุดกับเคสแตงโมกลับมาอีกแล้ว <laughs> ซีรีส์แตงโมไม่จบสักทีนะครับ เห็นว่ามีการเคลื่อนไหว และไม่รู้ว่าเป็นใคร ตัวพี่ชายก็บอกว่า เออ กูไม่รู้หรอกมึงเป็นใคร แต่ฝากด้วยนะครับ พี่ว่านะ อันนี้คิดแบบในหนังนะ จะมีฝีมือใครได้ อืม คนอื่นเขาจะรู้รหัส ถ้ารู้รหัสเขาจะทำการแบบนี้เหรอ ไม่หรอก เขาต้องเรียก อันนี้น่าจะเป็นการเบี่ยงประเด็นจาก หน่วยงานลับ ของไทยไม่รู้เรียกอะไร เดี๋ยวของเมืองนอกก็ ซี ไอ เอ อิสราเอลก็พวก พวกสควอตมอสอะไรสักอย่างเนี่ย มอสซาดเออ มอสซาด ไออังกฤษก็ เอ็ม ไอ ซิก อะไรแบบเนี้ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นใคร ไม่ใช่ใครสิ ต้องบอกว่าต้องเป็นองค์กรที่สามารถประสานได้ในการที่เข้าหลังบ้าน อย่าลืมว่า Facebook สุดท้ายก็มีระบบหลังบ้าน Password ของทุกคน Facebook รู้หมด ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ครั้งนะครับ ซึ่งมันประสานได้ หลังๆ Facebook ก็ Facebook Thailand อะ Facebook ที่ที่เกี่ยวกับประเทศไทยอะมันก็หลายเรื่องไม่เหมือน Facebook สมัยที่เราเล่นเนี่ยมันไม่อิสระเท่าเมื่อก่อนแล้ว ตั้งแต่ Facebook โดนฟ้องไป อันนี้ก็น่าจะ ทำให้คนมาเกาะประเด็น Facebook แตงโมกลับมาไอ้เหี้ยใครเล่น มันต้องมีใครสักคนเล่นแล้วมีเป็นแผนการหนึ่งสองสามแบบแยบยล เป็นกลยุทธ์แท็กติกแบบไอสัตว์มึงมีค่อยๆปล่อยค่อยๆขู่ด้วยนะ เออ แล้วมาช่วงเลือกตั้งด้วยอ้า อ้า ไม่รู้จะพูดสนุกทำไมเนาะแต่ว่ามัน น้องก็ไปนานแล้วก็คงอยู่คุณพ่อแล้วที่เห็นในคอมเมนต์เขาว่าอย่างนั้นน่ะ อันนี้ก็ เหมือนเป็นเครื่องมืออะไรอย่างบางอย่าง ซึ่งเราก็ห้ามคนไม่ได้ในการที่เขาจะสนใจและติดตาม ตอนนี้คนก็ไปโฟเริ่มไปโฟกัสกันแหละ ว่าโพสต์ต่อไปจะเป็นอะไร เออคดีแก๊งสปีดโบ๊ทก็ลื้อมาใหม่นะครับ ไม่จบไม่สิ้นเหมือนถนนหนทางบ้านเรา